ฟังก์ชันหลักหมื่นในงบหลักพันต้นๆ เปิดตัวใหม่ Axon Clever หน้าจอ AMOLED สีสดสมจริง โทรได้คุยสายสนทนาได้ถึง เจ็ดสิบ นาที standby ได้อีก ยี่สิบห้า วัน คุ้มค่าที่สุดในไทย ในราคาที่ใครก็ให้คุณไม่ได้ จะดีกว่าไหม ถ้านาฬิกาของคุณสามารถโทรได้ รับสายได้ โดยไม่ต้องหยิบมือถือให้เสียเวลาเลย ซอขอแนะนำนาฬิกาสมาร์ทวอชรุ่นใหม่ Axon Clever คุยสายได้นาน โทรไลน์โทรเฟซก็ทำได้หมด คุณภาพเสียงคมชัด ฮัลโหลว่าไงตัวเอง
เลิกงานยังครับ ไปดูหนังกันมั้ย
จะสายทำงานสายออกกำลังกายก็ตอบโจทย์ และยังรับประกันสินค้าให้อีก สอง ปีเต็ม มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED สีสันสวยสดสมจริง ปรับระดับความสว่างได้ถึง ห้า ระดับ สว่างมากกว่าแบรนด์ทั่วไป สู้แสงแดดจัดๆได้เป็นอย่างดี สามารถตั้งค่าหน้าจอให้ติดตลอดเวลาก็ได้ เมนูภาษาไทยไม่เด้ง ไม่เพี้ยน สัมผัสแบบ Full Touch Screen เต็มระบบ จอขนาดใหญ่ ตอบสนองการทำงานได้ดีเยี่ยม ลื่นไหลไม่มีสะดุด ฟังก์ชันเทียบเท่าแบรนด์หลักหมื่น ตัวเรือนทำจากโลหะชนิดพิเศษ ให้ความแข็งแรงทนทาน และมีน้ำหนักเบากว่าทุกรุ่นในท้องตลาด มีให้เลือกถึง สอง สี สายขนาด ยี่สิบสอง มิล สามารถเปลี่ยนสายได้ตามใจชอบ และยังสามารถเปลี่ยนภาพหน้าจอได้มากกว่า หนึ่งร้อย แบบ หรือจะอัพรูปตัวเองก็ทำได้ ดูเวลามันธรรมดาเกินไป ต้องนี่เลย ตั้งค่านาฬิกาปลุก เช็คสภาพอากาศ ดูปฏิทิน ดูเวลาทั่วโลก และยังสามารถใช้เครื่องคิดเลขบนนาฬิกาได้เลย มันสุดยอดจริงๆ Axon Clever ออกแบบมาให้ขนาดกระทัดรัด สายแข็งแรง มีความยืดหยุ่นสูง ใส่สบาย ไม่อึดอัด จะใส่ออกกำลังกาย หรือทำงานก็พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ กันน้ำกันฝุ่นได้ถึงระดับ ไอ พี หกเจ็ด จะใส่ล้างมือ ล้างจาน ตากฝน หรือใส่ออกกำลังกายก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สายชาร์จไร้สายแค่เสียบช่อง ยู เอส บี จะชาร์จที่รถหรือที่ไหนก็สะดวกสุดๆ ขับรถอยู่ก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ โดยไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาจนเสี่ยงอุบัติเหตุ สั่งเปิดปิดเพลง เปลี่ยนเพลงได้ และยังไม่พอเอาใจสายคอนเทนต์ สามารถเซลฟี่กดถ่ายรูปผ่านสมาร์ทวอชได้เลย สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปบนมือถือ แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน Axon Clever ถูกอัพสเปค เพิ่มฟังก์ชันการทำงานแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นวัดออกซิเจนในเลือด นับแคลอรี่ นับก้าว วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดคุณภาพการนอน หรือว่าแจ้งเตือนรอบเดือนสำหรับสาวๆ ตัวนี้ก็มีมาให้ และที่ว้าวสุดๆ นั่นก็คือมาพร้อมกับโหมดออกกำลังกายมากกว่า เก้าสิบเจ็ด โหมด จะวิ่ง ปั่นจักรยาน ตีแบด เล่นฟุตบอลก็ทำได้หมด ซอการันตีเยอะกว่าแบรนด์หลักหมื่นแน่นอน และอีกหนึ่งฟังก์ชันเล็กๆ ที่เขาใส่ใจ อย่างเล่นเกม เวลาว่างๆ ก็สามารถทำได้ ห้ามพลาดกับสุดยอดสมาร์ทวอชราคาหลักพัน แต่ฟังก์ชันการทำงานยิ่งกว่าหลักหมื่น ต้องนี่เลย Axon Clever รับประกันสินค้าให้ถึง สอง ปีเต็ม พร้อมบริการ call center สองร้อย คู่สาย และรางวัลการันตีคุณภาพมากมายสำหรับ สองร้อย ท่านแรก โปรโมชั่นวันนี้รับฟรีไปเลย สี่ รายการ หูฟังออกกำลังกายมูลค่ากว่า สามร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลย หนึ่ง ชิ้น และรับต่อเชือกกระโดดมูลค่า สองร้อย บาท รับไปเลย กระเป๋าสปอร์ตนำไว้ใช้ออกกำลังกายมูลค่ากว่า สามร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลย และ e-voucher ส่วนลดมูลค่า สองร้อย บาท ทั้งหมดนี้นาฬิการวมของสมนาคุณกว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟังก์ชันราคาหลักหมื่น แต่วันนี้จัดให้คุณในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จำนวนจำกัด เก็บเงินปลายทางได้ของก่อนจ่ายเงินทีหลัง ใครสนใจคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะ